สวัสดีครับทุกท่านครับผมมาพบกับรายการ Review Figure กันอีกแล้ววันนี้อ่าทุกคนคงสงสัยว่าใส่หมวกแบบนี้มานี่จะมารีวิวตัวอะไร บอกเลยว่าไม่ใช่ Iron Man แน่นอนนะฮะ แต่วันนี้ Iron Man เนี่ยอยากพาเพื่อนมารีวิวด้วย เฮ้ยเพื่อนมานี่หน่อยสิ
เชนมาแล้วครับผม War Machine Mark โฟร์ หรือ Mark สี่ นั่นเองครับผม
เป็นตัวละครจากภาคอะไรครับพี่เจ้า
อ่า Avenger Infinity War นั่นเองครับผม
นะครับ ถ้าดูรอบๆกล่องนี่จะเห็นเขาตกแต่งแบบว่าอวกาศหน่อยเนาะ
ภาคเนี้ยครับก็คืออยู่ในอวกาศแบบแทบทั้งเรื่องเลย
ก็เท้าความนิดนึงนะครับผมก็คือ e War Machine เนี่ยตอนแรกมันก็คือ Iron Man นี่แหละครับ แต่ว่าเป็น Iron Man Mark หนึ่งนะครับ ที่ว่ายังไม่ได้ลงสี เป็นสีเงินนี่แหละ แล้วก็เหมือนตอนนั้นมันปรากฏตัวครั้งแรกใน Iron Man สองนะฮะ ที่เขาทะเลาะกับ Iron Man หรือว่าโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์หรือโทนี่สตาร์คของเรานั่นเอง เป็นเรื่องของปัญหาระหว่างเพื่อนกับการทำงานเนาะพี่ดาว ใช่
ใช่ครับ
เหมือนว่าไอรอนแมนเขากลัวที่จะตายแล้วเขาอยากทำสิ่งที่เขาแบบมีความสุขก่อนที่เขาจะตายอะไรอย่างนี้ เขาก็เลยทิ้งหน้าที่ทุกอย่างครับ แล้วก็เพื่อนเขาเนี่ยอย่างคุณเจมส์โรสเนี่ยหรือผู้พันโรสเนี่ยมาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมาเตือนสติว่าแบบเฮ้ยให้กลับไปทำงานหน่อยอะไรอย่างนี้
ซึ่งในภาค Iron Man ภาคสองนี้ก็สู้กันเรียกได้ว่าดุเดือดเลยนะครับ
ดูเดือดมากเป็นใช่เป็นต้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดกำเนิดของ
War Machine แล้วก็
War Machine เลย
ใช่
ทำให้หลังจากนั้น Iron Man ก็มีคู่หูมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเสร็จแล
เสร็จแล้วครับผ้ ม
วนี่นะครับผมก็คือตัว War Machine Mark สี่ นั่นเอง War Machine นี่มันแปลว่าอะไรพี่
เครื่องจักรสงครามครับผมถ้าแปลตามตัวมันเลยนะภาษาอังกฤษอะแต่ก็ซึ่งอาวุธของมันก็ตรงกับคำแปลภาษาไทยด้วยนะครับ คือมีอาวุธสงครามที่แบบว่า
จัดเต็มมาก
เยอะอะมหาศาลนะครับพร้อมบวกอะครับพร้อมเผาแล้วอะ
ใช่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  เป็นแบบ full option เลยอ่ะซึ่งตัวเนี้ยมันจะแตกต่างกับ Iron Man ก็คือเขาจะโชว์อาวุธเลยว่าเขามีอะไรบ้างแต่ Iron Man เนี่ยเขาจะไม่ค่อยโชว์เขาจะเป็นชุดแบบเรียบๆแล้วมันอาวุธจะมาทีหลังนั่นเองก็วัสดุนี้เขาไม่ใช่วัสดุธรรมดานะมันเป็นมันทำมาจากอะไรนะพี่
อ่า die-cast ครับผมก็ die-cast ก็คือเอ่อโลหะที่ผสมกับพลาสติกนั่นเองนะครับผมก็สังเกตได้ว่ามันจะมีความมันเงาเนาะจากชุดนี้ครับ
ใช่ มัน ใช่ มันทำให้ดูแบบสมจริงยิ่งขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไฟเนี่ยเหมือน Iron Man ทุกตัวครับผมก็คือจะมีติดบริเวณตาฝ่ามือแล้วก็หน้าอกตามสไตล์ของหนังเขานะฮะซึ่งตัวเนี้ยจะใส่ถ่านได้ทั้งหมดสามจุดนะครับก็คือจุดบนหัว
หัวแล้วก็แขนใช่ไหมครับ
จุดแขนทั้งสองข้างนะครับแล้วก็บริเวณแผ่นหลังนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับความพิเศษของมันก็คือ detail เนี่ยถ้าดูใกล้ๆนะครับมันจะไม่ใช่แค่สีเทาหรือว่าสีดำด้านนะฮะมันจะมีลายของทหารด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับลายแบบ ก็เรียกได้ว่าเหมือนในหนังอะเนาะหนังเป็นยังไงนี้ก็เรียกได้ว่าแบบแกะออกมาเลยนะครับจากหนัง
ใช่ใช่ ใช่ ถอดถอดมาจากในหนังแบบเป๊ะๆเลยทุกอย่างนะครับผมแบบและเขาก็จะมีมือมาให้ทั้งหมดกี่คู่ครับพี่ดาว
มีมือมาให้สี่คู่นะครับ ถ้าเกิดนับรวมอันนี้แล้วนะครับ ก็คือ ติดมากับตัว War Machine เนี่ยครับ คู่หนึ่งแล้ว แล้วก็แถมมาอีกสามคู่นั่นเองครับ สามารถไปเปลี่ยนกันได้เลยว่าอยากใช้มือไหนเนาะ
ใช่แบบว่าพร้อมที่อยากอยากจัดท่าแบบไหนตามสไตล์คุณได้เลยนะครับ เออแล้วก็ความพิเศษอีกอย่าง
ก็หมวกมันฮะใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กครับผม ดูดูได้เลยว่าอย่างนี้มันจะปึ๊บ
ใช่
อ่า
สาสามารถแบบว่าเปิดหน้าผู้พันโรสได้นะฮะ ไม่ธรรมดา โอ้ต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมสามารถไปสั่งซื้อได้ที่ Hot Toys นะครับยังมีขายอยู่นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาดีกว่าเนาะ
ครับผมก็ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
I know you don't love me like you say you do. I know you don't love me like you say you do.